โอเค สวัสดีครับ พบพ้อกับอุปคึดแชนแนลอีสานบุกเบิก มื้อนี้มาสูบปลาหา สูบน้ำหาปลา บ่ทันได้ปลาอยู่ก็เลยมาตำบักหุ่งครับ นี่ ได้แต่บักหอยเชอรี่ล่ะ นี่พี่น้อง ได้หอยเชอรี่ ถิ่นข้าวงามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงไม้เพียด เขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำ คือเก่าคือเดิมเฮา หมู่บ่ทันพ้อกันมาจักปีล่ะ กูกับมึง
10 ปีครับ 10 ปี
เออ 10 ปี มึงก็เบิ่งให้พี่น้องกันนั่นน่ะ โอ้ มึงตำอิหยังนี่ เออ หวัดดีพี่น้อง เอา แม่นตำคือแม่นหยังนี่
ตำบักพริกก็ครับ
เอา มา กูสิยำให้ มาพี่น้อง อันนั้นตำบักพริกครับ เอามา แซ่บๆ พี่น้อง อันบักหอยเชอรี่กับบักหัวบ่ใหญ่ดอก อันซ้ำมีหยังเขาบุนี่ นี่ เอามึงตำเครื่องเลย กูสิเป็นผู้ยำ แซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ อยู่ท่งอยู่ท่า ตามสไตล์อุปคึดล่ะครับ อันนั้น อันมาสูบปลาได้กินตำบักหุ่ง เคยมีอยู่บ่พี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาอีหยังใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสบ่ เอาแล้วไปอันเครื่องปรุงอะ โอ้ย ยำผิดพี่น้อง บ่แม่นเมาหรอบ่
เอ้า
ว้าย อย่ามาออกกล้องไหมล่ะ เอาจังไหน
เอามา
อันทางนี้เด้อพี่น้อง
เอามาแม่
เกี่ยข้าว
ไป ลาเอาไปหาทางคุณเด้อ
เอามาแม่
อีพ่ออัดคลิปลงยูทูบอยู่
ไปใช่ไหม
เอาจังไหนนี่ ฝานใส่เลยบ่
ฝานใส่เลยแล้วครับ
เอาฝานใส่ อันเครื่องปรุงใส่ไปนั่น
ใส่หลาย
เดี๋ยว เอาพี่น้อง อันผมสิขออนุญาตเอาให้เสี่ยวนี่ละ อันเสี่ยวหมู่ฮักหมู่แพงนี่ละ อันบักนั่นจบ ม.2 ครึ่งเด้อครับมัน
ไปใช่ไหม ไปใช่ไหม
เอาภาพบรรยากาศพี่น้อง มาสูบปลากินตำบักหุ่งซะก่อนนี่ครับ แล้วก็พี่น้องบ้านเฮา ตุ้มโฮมพุ่นครับ เบิ่งความสามัคคี ก้อยปลาลาบปลาอยู่ทางพี่เดี๋ยวนี้ หมอลำก็มี เบิ่งพี่น้องครับ
เอาแจ่วมา
นี่ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮามีแต่หมู่รุ่นน้า รุ่นแม่ รุ่นพ่อ รุ่นยาย รุ่นหยังก็พี่ละ อยู่พี่ละครับ กิน
ร่วมญาติ ร่วมญาติ
รวมญาติ เฮาจัดงานอยู่ในบ้านบ่ได้
ร่วมญาติตาใน
แม่นครับ ได้ครับ นี่ กินก้อยปลา
กินเป็นซื่อๆ เด้อค่ะ กินบ่เป็น
เออครับ
เจ้าของหนองอยู่ไส อาจคือบ่ไต่เพิ่นเนี่ย
เออ นั่นล่ะเจ้าของหนองพ่อใหญ่สุดใจ อสม. กัน ไอ้อุปคึดก็เป็น อสม. คือกันครับ นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศ เข้ามาสูบปลา โอ้ย สูบน้ำ หาปลา บ่ทันบก พี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านเฮา ฮักแพงกัน แม่นเฮากินข้าวกินสองสังสรรค์กันบ่ได้อยู่ในบ้านในเมือง เฮาก็ออกมาท่งมาท่า ก็ตามกติกาของเขาเจ้าครับ ตอนนี้
ห่างกันอยู่เด้อนี่
แม่นครับ ห่างกันครับ มา มาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มปลาเด้อ
ต้มปลา ก้อยปลา ลาบปลา มีเบิด บัดที่นี่ผมสิพาไปตำบักหุ่งบัดนี้ เออ อันผู้ตำบักฮวงก็ว่าแม่นขายลอตเตอรี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ เอา ดึง เอา เอา โอ้ย ตำเถินพี่น้องอยากซิม ตำแล้วก็เฮาซิมให้พี่น้องกิน พอไปอยู่นี่
ได้ ได้ ตำ
เอา พี่น้องมา เทิงบักหอยเชอรี่ครับ อันหน่วยบ่ใหญ่ดอก อันหน่วยใหญ่นี่มันเป็นจังไดนี่ นี่ กินหน่วยซ้ำนี่ นี่ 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 นี่
หน่วยใหญ่ซ้ำองค์หุ่นว่า
เอาไป แหมจะไปเฮ็ดให้มันสิปิ่นนะ เอา จัดเลยว่าทำใด เอา ตำละไป
เอา ตำแม่
เอาหยังใส่เนี่ยนี่ เอาใส่ไปครูบา
ใส่แล้ว ใส่แล้ว เดี๋ยวบักเขือเทศอะ
บีเลย ซิมให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆ
บีโลด
ซิมให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆ
เป็นตาบ่แซ่บแท้เนาะ
บักหอยใส่บ่ บักหอย
ใส่ตัว
ตำใส่ยั่วน้ำกันเลยบ่
แม่นครับ
ผงชูรสใส่ไปเสียง
ใส่แล้ว
ผงชูรสไหม อันนี้เด้
มะนาวไง มะนาว มะนาว มะนาว
คือบักขามบ่เนาะบัด
โอ้ย บักนาว
ขามเปียกแหม
มีอยู่มะนาวแหม
แบบ 10 นาทียังบอกอ้ายเด้อ เบิ่งกล้องอยู่หั่นล่ะ 10 นาทียังบอก 10 นาที
บักนาวใส่บุ
ห้ามเกิน 10 นาที
ห้ามพุ่น
แต่ละคลิป ใส่ละเสียง เอาบ่ อันนี้ใส่เลยบ่นี่
ใส่เลย ใส่เลย
พี่น้อง ผมเดี๋ยว อันนี้ใส่หอยเชอรี่
ได้ไหมบักนาวไหม
เอาตาออกหรอเสียง
แล้ว แล้ว
แอดบักนาวไหม
ใส่บักนาว
เอาออก เอาปลาหมอ เอาหมอออก
โอ้ นี่ นี่ เอา เขาเอาถ่าอยู่
ถ่าจังได๋จะอิ่มเบิดละแม่
โอ้ย บ่กินคือเก่าละ เออ ครับ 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 นี่ กินไปเรื่อยๆ เบิ่งอุปคึดครับ สูตรอุปคึด จังได๋จังว่าอุปคึดเนาะ ช่องอีหยังบุ ช่องอุปคึด เฮ็ดโดยบ่มีความรู้เขาเจ้าว่า ตำเอาใส่ พ่อหยังก็ใส่โลดเชียง
ข่าใส่แล้วบ่ข่า
เฮ้อ ตำบักหุ่งใส่ข่าอยู่ซะบ่
เอาติ ว่ามันใส่ข่านำ
พี่น้อง อยู่ท่งอยู่ป่าเฮา
โอ้ ตาแซ่บแต่บาดนี้
คักบ่
สูตรโบราณ คัก เลย ใส่ต้นหอมนำนี่
เจ้าของอันบักลำไย 100 ไร่เด้อครับ อันภาคอยู่นั่น
โอ้ย บ่แม่น
โอ้ อันนี้หยังก็บัก อันนี้
ทุเรียน
โอ้ ทุเรียน 100 ไร่ ได้กินบ่เนาะเนาะกู
ได้กินอยู่แล้วครับผม อีกจัก 3-4 ปีครับผม
เว้าผิด
ตายก่อนแล้วมันขี้ถี่เจ้าของ
อันผู้นั่งสองคนอยู่นี่ ย่านแม่นแขวล้นเบิดอยู่ ย่านบ่ได้กินอยู่
เออ เออ มันตายโลด อุปคือตายก็ตายนั่นตัว ลูกก็ใหญ่แล้วแหม ความตายบ่ปรานีไผเด้อ เอาไป ซิมไปนี่
โอ้ย ซิมเป็นหยังแซ่บแล้ว
พวกเพิ่นเจ้าของไฮ่อ้อยกำลังย่างมาครับผม เจ้าของป่าอ้อย 100 ไร่
เอาไปให้พี่น้องไหม ซิมให้พี่น้องเบิ่ง
ปีนี้เพิ่นว่าสิออกรถ 10 ล้อครับพุ่น เพิ่นว่า
เออ ตำบักหุ่งขายนี่ล่ะ จักก็ว่าสิซื้อบ่บุ เอาซ้อนมาไปเสียง
เห็นบ่ก็ได้ห้างตัวเด้อนี่ อยู่ซื่อตาน่ะแหม ก้มลงอีก นั่นละ อย่าไปใกล้มันเด้อบาดเห็นแล้ว
โอ้ยกูเป็นคนจังซั่นตัก
พ้นทางพ้นย่างไปอีก
อยู่ศูนย์ซีไอกู
นั่นล่ะ ซื้อตาน่ะทางขวา
ที่ว่ากูจังได
ตัวโปะ
ซิมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ซิมคาโคกโลด พี่น้อง อันมือกล้อง มือกล้อง
โอ้ย มันก็น่ะ
โอ้ย บ่ล่ะ
ดึงกันนะมัน เป็นได
เข้ม
ให้คนเลือดกลับ
เอาใส่ เอาใส่ เอาใส่ถาด
โอ้ย อันนี้ซ้อนขวากเด้อพี่น้อง คันซ้อนกลางมันต้องมีสามคันเด้อ
เบิ่งมึงอุป
อันนี้ซ้อนขวาก
มึงอุปคึดมันสิซิมครับผม
บ่ได้ซ้อนกลางดอก กันโควิดโควิด
อิหยังอันมีฮอดไข่บ่ได้ใส่นำเด้อนี่ ป๊าด ตาแซ่บเนาะครับพี่น้อง มึงไง แซ่บคัก เอา ยั่ว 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 เท ไป ไปก็เจ้าทาละมุน
เปล่าหลาย เอา ลืมแซ่บคือเก่านั่นแหละ
อุปคึดก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนคัก
ท่านสิว่าอุปคึดบ่เนาะ
เอาลุกลุกลุกไป โอ้ ตาแซ่บคัก พุ่น พุ่นแม่
แมบถือ ไปพี่น้อง เป็นจังใดมาจังหยังผู้บัน
มึงแน่นเน้น ขอเน้นเน้น
เอาแม่ แม่ซิมกันเลยแม่ อุ้ย แซ่บที่หลังดังกว่า แม่ แม่ซิมมันก้อยปลาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ บ่ว่าซิมก้อยปลาให้พี่น้องเบิ่ง
เออ ซิมมึง
คำเขา
โอ้ย เขาไม่หมด น้องคนละหมองไปนั่งปุ่นด้วย
บ่ไปอยู่ ผมสิไปอยู่ ซิมให้พี่น้องเบิ่งกัน
ใส่เลยเด้อ เพิ่นซิมจังได๋มึงน่ะ
คำใหญ่ๆ
เอ้ย ตาแซ่บคัก มึงเนี่ย บ่แม่นพี่น้อง
ตำมั่วมันบ่นี่
เฮ้ย อะ ลำจักฝันกันน่ะ
โอ้ย ลำหยังเยอะ
อันนั้น ที่ไปสอนหยังนั่น เอาปิดคลิปเร็ว สิปิดคลิปแล้ว
8 นาทีอยู่
เขาสิปิดแล้ว
เอา
สุดท้าย
บ่เมากับลำรถ
ว่าสิตำเบิดหน่อยเปล่าแล้วมันไหล
แม่นๆ ลำมันก่อนนั่น เฮาไลฟ์สดแล้วล่ะ อันนี้อัดวิดีโออยู่ เอาลำ คราวเดียว มันเข้ากับบรรยากาศสิถ่ายพอดีเลย
อันเพลงอีหยัง เจ้าร้อง
เอา
เจ้าร้องประกวดแม่นน่ะแหละ
ลำเบิ่งพี่น้อง ก้อยปลา ต้มปลา ต้มปลา
เออ เออ
เอาสิ เอาลำมันจังบ่ติดลิขสิทธิ์เขา เอาลำ เอาลำ
ลำต้นผิดน่ะ เพลงมันสิผิด
เพลงมันผิด เอาลำ เอาลำ ลำม่วนๆ เอาพี่น้องลำ เฮากินก้อยปลา ลาบปลา ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดุนจานเฮา อุปกรณ์ชาแนล มักจังซี่ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำพุ่น มีฮอดผักกะแยง น้ำไหลลุๆๆๆ พุ่น ฮอมดุนจาน พุ่น พุ่น เอา ลำ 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 บ่ใช่แหละ
โอ้ย ว่าสิเอาลำบ่
เออ ลำ เดี๋ยวสิมานั่งนำเลยบัดนี้ ลำ สิปิดคลิป เอา
ว่าสิเอาเพลงอยู่แม่ม่วนๆ
อย่าฟ้าวเพลง เพลงสิไลฟ์สดให้ เอา ลำ
เอา
เออ เอา
ม่วนบ่ม่วนเก่าเนาะ
แม่น ม่วนบ่ม่วนเก่า ลำปิดท้ายรายการ
คือลำดูแท้ล่ะ
ลำโลด
มาดีแม่ไปแล้ว มึงก็บ่เป็นได้กิน
เอาลำบัดทีนี้ เร็วๆ เบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศครับ เอา
อมละรวยว่ามหาละรวยเอ้ย
คือว่าจังซั่น คือม่วนแท้บัด
ผู้ข้าเสพน้อใส่แป้ง แล้วสิเป่าไปตามลม
จะเป่ามาพี่แล้ว
อมคาถาลิ้นทองของพระโคดมสิเป่าหวยเอ้ยนอมุนกลา คาถาทำเสร็จสิ้น ลิ้นทองกาลาเวก เสกมนต์ขลังใส่ผู้เฒ่าฮอดยามเช้า ยาสีติงโอ โอ โอ โอย ฟังแล้วมิดนัวอิงติง เริ่มเคี้ยวหมากนอพันยา อ้อพุทโธชิมมาลีให้ก่อกวนอย่าคุ้มกัง เฮ้อทุกวันจังงัง คนผู้ฟังอย่าเหงาหวัง หน้าปีโจโมปิดดาน ปิดทวารทางเก้าอย่าเหงานอนจนเกี้ยง ตลอดแม่ป้าพ่อลุง ตลอดสาวสำน้อย ได้ฟังข่อยละม่วนหลายเด้โน
แม่มองนี่แม่
พวกแม่ฮ้างแม่หม้ายสิเฝ้าใส่ไข่หลวง
สิบ่มีข่อย
ได้ตัวผมมาละอำเอ้ย กำเป่าแคนเอ้ย โนลายน้อย สอนให้แน่หมอแคนเอ้ย
พบพ้อกับอูผู้เชี่ยวอีสานบุกเบิกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้อยู่ดีมีแฮง แล้วก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถืกหวยทุกคน